ไอ้พวก ใครจะไปเอา
กันเปล่าไอ้มันซีมันได้หกหรือแปดนะ
หกหกหก
มาดิเนี่ยพอดีเลย
ไม่ใช่เสียพี่เสีย
เอาไม่ใช่ดีกว่า
เสีย
เออเขามาโชว์เดี๋ยววะเอ้ยมันอยู่
สามสี่ห้าหกนี่ไงก็หกไงครบไง
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องกูเอาคันนี้ไปมาเลย
โอเคเผื่อ
เดี๋ยวมีบอสกับพี่เนียนั่งอยู่นะ
เนียไม่มา
พี่ไปส่งเขาที่ไหนน่ะ
เนียไม่มาบอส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 ไม่แน่ใจว่ะ
ไปพักแล้ว
พี่เนียไปสาวแล้ว
ก็ไอ้แก๊งนั้นมันเป็นพ่อไอรีนไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไง
บอกทำไม่ลงเหรอทำไม่ลงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้มันบอกว่า เออเขาเริ่มสงสัยนะพี่เอารถผมไปเลยผมบอกไม่เอาวางเดี๋ยวขับไปดิไม่ไม่ไม่พี่เอาไปเลยก็เลยเอาไปทิ้งไว้นั่นอ่ะกูก็ไม่เอาไปเหมือนกัน
พี่เดี๋ยวผมเปิดงานให้เดี๋ยวผมบอกว่าเอาทาโก้มาเสิร์ฟ แล้วก็ใส่เลย
เล่นหมัดกับเขาบ้างดีกว่า
ไม่ใช่ไงหมัดอ่ะ
มาเหรอ
เออเออเล่นหมัดกับเขาบ้างสูสีขึ้นมาหน่อย อันดับแรกนะเอาเผารถมาก่อนเผารถมาก่อนค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่อง งานนี้บะต้องเฉิด บะต้องเฉิด
ป้าต้องเฉิดบ้าเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องเผาขอบบอกเขาไม่ต้องเผา
เข้าไม่ได้ ยังไม่ออกดีกว่าเรา มาเป็นตัวธรรมดาก่อนดีกว่า ไม่เอาเป็ดเลย
นี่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 
โจเซฟ เป็น บทของ ให้ให้พูดอุดมการประชุมแล้วก็ Family
โอ้มีคนเคาะ
โอ้มีคนมาเยี่ยมเราหรือเปล่าไปคุยหนุ่มนั่นหน่อยกับใครนั่นน่ะ แต่จะหิวเบียร์หรือเปล่าอยากกินเบียร์เย็นหรือเปล่าหนุ่ม
พวก
เข้ามาเลยใครอ่ะอยู่ด้านนอกอ่ะ
อืมเปิดเข้ามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอส่องไอ้ตาแมวก่อนเดี๋ยว
ได้เลยป้า
วันนี้มันมีตาแมวด้วยเหรอ
มีมีมีตาแมวเป็นตาแมว
โว้โว้ใจเย็นเย็นเขาดูก่อนว่าใครน่ะ
เอาละฉันจ่อแล้ว
เอ๊ ฉันว่าเอาละเดี๋ยวขอขออ้า อ๋อ มัน ตอนจากที่ส่องตาแมวแวบๆเนี่ย เป็นหน้ากากอะหน้ากากเอ่อ
หน้ากากอะไร
หน้ากาก
คอสเพลย์หรือเปล่า
จะใส่หน้ากากเดิน
เฮ้ยฉันฉัน
เออเขาอาจจะ หิวหรือเปล่าแล้วแขกเข้ามาแล้วก็เลี้ยงเบียร์เลี้ยงอะไรเย็นๆมีแม่
เอาละ พร้อมกันแล้วใช่ไหมทุกคน
มันจับได้
เอา
ฉัน
เสิร์ฟแล้ว
ฉัน
พร้อมแล้ว
ฉันพร้อมแล้วนี่
ฮัลโหล
ไม่บูมมอไปยัง แป๊บนึงนะ
โอ้โห
นายจะเข้ามาหรือให้ฉันออกไปอ่ะ อันนี้
ซีนซีนหนังสยองขวัญตรงในบ้านหรือเปล่าป้า
เออในบ้านในบ้าน
ก็บอกเอาชีวิตรอดในบ้านบ้านปิดตายอ่ะ
อ่าฉัน อ่าฉันจะขายเอ่อเขาเรียกว่าล็อกประตูแล้วกัน
เดี๋ยวฉันไปจิบเบียร์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกล็อกก่อน เป็นพวก
เอ้พวก
ให้โจ๊กเกอร์ตัวเดียวพอนะ ให้โจ๊กเกอร์ตัวเดียว
เบียร์
เฮ้ย
เอ้ยพวกน้ำมันเครื่อง เข้าทาโก้
โว้
ไอ้พวกน้ำมันเครื่องเอาไปซะเนี่ยทาโก้เป็นไงล่ะ
ไอ้ฆาตกรโรคจิต
กินก็ให้ ทาโก้เชียร์ตะกิน
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ไป ไป เข้าไป
ได้อะ
อุ้มไปมองอุ้มมาอุ้มมา
ทำด้วยอะไรกันวะเนี่ย เป็นสิบกูบอกเลยวันนี้
ยังหลอนเลยอ่ะ พี่ตั๊กบอกว่า
หลุดบ้างไปเลย ใครขับอ่ะพี่ตั๊ดพี่ตั๊ดขับ ตั๊ดขับ
เฮ้ยเขาเป็นอะไรกันเนี่ย
เขาเป็นอะไร
ไม่เรามาก็จบเต็มบ้านเลยอ่ะ
เมื่อกี้คนชื่อทาโก้เขาเอาทาโก้ไปเสิร์ฟใน
อ้าว
น่าจะอร่อย
เรามาช้าไปนิดเดียวเองอ่ะเกิดอะไรขึ้น เราน่าจะช่วยเขาทันนะเนี่ย
เขาให้กินทาโก้ยาอร่อยอ่ะ
หรือแบบว่าทาโก้เป็นพิษหรือเปล่า
น้ำมันมีไหมเนี่ย โอเค
เมื่อกี้แต่รถมันวิ่งได้แค่นี้
เฮ้ยเขาดื่มเบียร์กันแล้วเขาเขาตีกันเหรอไม่เสียงดังมากเลย
เหมือนทาโก้เป็น
ไอ้ดื่มเบียร์ไม่ใช่เขาเขาดื่มเบียร์แล้วเขาตีกัน
เขาดื่มเบียร์แล้วเขาเมา
ผมดีผมดื่มไวน์นะเรามีเบียร์
แกขาดสติหรือเปล่าพวก
ฉันจำอะไรไม่ได้อีกแล้วบ้าเอ้ย
อุ้ย
สมองฉันมันเป็นอะไรไปแล้ว
แต่ทำไม
เซตเดิม
มีแต่เคียวสวยอุ้มมาให้นะ
โอ้ยผ่อนคลายหน่อยเว้ยโล่งแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดี
เดี๋ยวรอบหน้ารอบรอบหน้าเราไปดักเราไปอยู่ข้างในเราไปอยู่ในบ้านเรา
สวัสดีครับคุณตั๊ดสวัสดีครับ
ได้ได้ได้สวัสดีครับ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
เพื่อนร่วมอาชีพนะ
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ
ก็มีแค่นี้
ใจฉันสั่น
เปลี่ยนชุดอีกดีกว่า
เสียงเธอ แต่วันแรกเจอ
มันแบบเสื้อคลุมดำๆอ่ะแล้วแบบฮูดดำๆอ่ะ
โล
พอรู้จักก็อยากจะ
อยากได้ชุดม่วงเลยอ่ะจริงแล้วอ่ะ ไม่มีจอ
แล้วใจมันวุ่นวาย